สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาสับหยวกค่ะทุกคนเป็นต้นกล้วยที่ตัดมาจากหลังบ้านนะคะ ก็ประโยชน์ของต้นกล้วยนี่เราสามารถให้สัตว์กินได้นะคะ เพื่อลดต้นทุน แต่เราก็ต้องผสมรำหรือข้าวปลายด้วยนะคะ วันนี้จะมาสับหยวกให้หมูค่ะทุกคนแล้วก็ ให้วัวด้วยนะคะ เป็นวัวที่เลี้ยงไว้2ตัวนะคะ ส่วนผสมของ หมูนะคะก็จะแตกต่างจาก ส่วนผสมของวัวนะคะ แต่จะเป็นหยวกเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูส่วนผสมนะคะ ว่าของหมูกับของวัวแตกต่างกันอย่างไรนะคะ การทำแบบนี้จะช่วยลดต้นทุนนะคะทุกคนลดต้นทุนการใช้อาหารเม็ดอาหารสำเร็จได้นะคะ แต่เราก็ยังใช้อยู่นะคะ เราจะใช้ สลับกับการให้หยวกรำเข้าไปได้นะคะ ก็จะช่วยประหยัดไปเยอะเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะหั่นหยวกเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ พอเราหั่นได้นะคะ เราก็จะนำมาสับนะคะ บางคนอาจจะสับละเอียดมากๆไปเลยนะคะ ก็จะเป็นผลดีนะคะ หรือถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ ค่อยๆสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ พอประมาณได้ค่ะ นี่นะคะ การสับก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้สับละเอียดนะคะ ทุกคนจะสับแค่พอ ประมาณแบบนี้นะคะ แต่ยิ่งถ้าเราสับละเอียดกว่านี้ก็จะยิ่งดีค่ะทุกคน เดี๋ยวกะมังนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้วัวกินนะคะทุกคน ให้วัวกินนี่เราไม่ต้องใส่ข้าวปลายนะคะ เราจะใส่แต่รำล้วนๆนะคะ เราก็จะโรยลงไปแบบนี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแค่หยวกกับรำนะคะ อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะให้วัวทั้งสองตัวกินนะคะ นี่นะคะทุกคนวัวก็จะชอบกินนะคะ นี่มีแค่หยวกกะลำเขาก็กินได้ค่ะทุกคนเขาก็ชอบกินก็นอกจากหญ้าจากฟางก็จะมีหยวกนะคะแถวบ้านเนี่ยค่ะก็จะสามารถนำมาให้ วัวกินได้นะคะก็จะ ช่วยประหยัดต้นทุนไม่ต้องลงทุนอะไรมากค่ะแต่ลำเราก็ต้องซื้อนะคะ แต่ลำจะใช้ไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคนก็จะใช้แค่ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีเกลือนะคะก็จะโรยเกลือเม็ดไปก็ได้นะคะแล้วก็มีกากน้ำตาลก็จะใส่ ไปได้เหมือนกันค่ะ ผสมเข้าไปในหยวกกับลำนะคะก็จะดีมากเลยล่ะค่ะ ของหมูนะคะเราก็จะใส่ลำนะคะ เราก็จะโรยลำลงไปประมาณ2กระบวยนะคะ แล้วก็จะใส่ข้าวปลายด้วยนะคะ ข้าวปลายก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน เราก็จะตัก ให้หมูนะคะประมาณนี้นะคะ หมู3ตัวเราก็จะให้ไป3กระบวยเลยนะคะทุกคน เราก็จะใส่ไป3กระบวย เต็มๆเลยนะคะ ระหว่างให้อาหารเราก็จะเก็บกวาดทำความสะอาดไปด้วยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเก็บกวาดมูลหมูนะคะ เอาไปไว้ใส่พืชผักของเรานะคะ หลังจากเราให้หยวกนะคะ เราก็อาจจะเสริมเพิ่มไปอีกสักตัวละหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าหยวกเรามีเยอะค่ะทุกคน ในหลังบ้านเราก็จะตัดมาไว้ให้หมูกินได้นะคะ การให้หยวกนะคะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเดี๋ยวนี้นะคะ เป็นเรื่องที่คนสมัยก่อน จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังให้หยวกกล้วยหมูกันอยู่บ้างนะคะ หยวกนี่เป็นอาหารที่สมัยก่อนนี้เขาก็ให้กันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเรานะคะ เขาก็จะให้หยวกข้าวปลายนะคะ ข้าวปลายเขาก็จะต้มนะคะ ทุกคน แต่ว่าข้าวปลายเราก็ไม่ต้องต้มนะคะ เราก็จะผสมรำแล้วก็หยวกลงไปเลยนะคะ ก็จะช่วยประหยัดเรื่องอาหารนะคะ ช่วงนี้อาหารเม็ดแพงมากค่ะทุกคน อาหารเม็ดก็ขึ้นราคานะคะ เราก็จะให้หยวกบ้างนะคะ บางครั้งเราก็ให้เป็นอาหารเม็ดบ้างนะคะ มูลหมูนะคะ ขี้หมูนะคะ เราก็จะมาทิ้งในนี้นะคะ เราก็จะทำหลังคาไว้นะคะ ทุกคน เวลาฝนตกก็จะไม่ไหลออกข้างๆนะคะ จะอยู่ในนี้นะคะ ก็จะเททิ้งไว้ให้หมดแก๊สนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ เป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วก็ค่อยๆเอารอบๆขอบๆนะคะ ไปใส่ต้นไม้นะคะ ตรงนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ ทุกคน เราก็จะเทลงไปสะสมไว้นะคะ ไว้ใส่พืชผักค่ะ ก็คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ